เฮ้เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็มาพบกับช่อง noey noey tv thailand กันแล้วนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะมารีวิวห้องนอนแล้วก็ท้าต่อไปอีกสองช่อง นะแล้วก็ไปรีวิวกันเลยนะคะ นี่ก็คือแอร์หนึ่งตัว เบอร์ 5นะคะประหยัดไฟหน้าต่าง ปลั๊ก ไฟนะ พัดลม ทีวีนะ เครื่องเสียง เก้าอี้ ล้อเลื่อนหนึ่งตัว แล้วก็ชมนะคะคอมหนึ่งเครื่องประตู สายไฟ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ก็เป็น ราวแขวนเสื้อผ้านะ ก็เป็นชั้นวางเสื้อผ้า มีตุ๊กตาหมี ผ้าห่มหมอน เตียงแล้วก็ฟูก ก็มีแค่นี้นะ แล้วเราก็ไปท้าต่อช่อง M นะคะ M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  อะไรดี M อะไรดีติ๊ก ตอกติ๊กตอก M and P V and พันนั่นเองนะคะ ถ้า เกิดปัญหาอะไรรีวิวทำอะไรไม่ได้นะ ก็ เปลี่ยนเป็น ท้าสามช่องเลยนะ เพราะว่าเผื่อช่องใดช่องหนึ่งทำไม่ได้นะ แล้วก็ อย่า ก็อย่าก็อย่า ก็อย่า นั่นก็คือนั่นก็คือนั่นก็คือ ช่องฟ้าทีวีไทยและฟ้าทีวีสสะ ทีเฮด แล้วก็ช่องปุ่น Channel แต่ว่า MNP Mu and พันเนี่ยถ้าเกิดว่า เกิดปัญหานะ ก็ขออภัยนะ ที่เรา ไป ท้าทั้งหมด3ช่องเลยนะ ขออภัยนะ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะร้องเพลงให้ฟังนะ